วันนี้อากาศดีมากค่ะเพื่อนๆคะ ร้านเราเพิ่งเปิดนะ เดี๋ยวแอนจะพาเข้าไปดูข้างในกันนะคะเพื่อนๆ อาหารของเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยพร้อมบริการไปอีกนะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นสาวอุดรฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้แอนน้ำในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปให้สาวอุดรต่อไปค่ะ เดี๋ยวมาดูกันขายของกันต่อเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆค่ะ Varsågod.
Tack ska du ha.
Sådär. Hej hej. Friterad kyckling kommer alla strax. Tack så mycket.
Tack ska du ha.
Ha det så bra.
Detsamma.
Hej. Tack, tack. Hej då. Hej, hej. Ta med. Sådär. Så.
ไก่ทอดไม่ทัน ทักทักให้ดอง ได้เวลาเก็บบุฟเฟ่ของเฮาแล้วนะคะเพื่อนๆ เหลือก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ เราก็กินเก็บกินนิด เก็บไว้กินนิดหน่อยค่ะ หรือไม่เราแค่นี้ก็บ่ถือกับว่าเหลือนะคะ หรือเราจะทิ้งจะล้างไปเลยแบบนี้ก็ได้ แต่ส่วนมากเราก็จะกินค่ะ ที่เหลือนะ Nion's Thai Grobo hei. Ja? Pige med tangsa. Hei, hei.
Hej, hej.
Hej.
Har du beställt?
Ja, 2, 11 och 14.
Ja. Så. Så, kvitto på den. Tack, tack. Hej då. Hej. Hej, hej.
Hej, hej. En pad thai och
En pad thai, ja. Så. Kvitto på den.
Det är
Tack, tack.
Ha en trevlig kväll.
Tack detsamma. Hej då.
นั่งถูพื้นเลยนะคะ ตอนนี้เหนื่อยค่ะ แขกหลายมื้อเจ้ามื้อนี่ เดี๋ยวแอนสิทำความสะอาดต่อนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆแอนฝากเพื่อนๆลุงป้านะ <laughs> กดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนนำนะเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ แอนขอตัวทำความสะอาดต่อนะคะเพื่อนๆลุงป้าน้าอาบ๊ายบายค่ะ